เนย โชติกาตอบแล้วหลังโดนโยงเป็นนักธุรกิจติดหนี้พันล้านไม่จ่าย ถือเป็นกระแสข่าวเมาท์สะเทือนวงการเลยทีเดียวค่ะ กับกระแสข่าวปริศนาอักษรย่อจากเว็บไซต์ เดลินิวส์ ออนไลน์ และมีเพจเจ๊มอยร้อยแปดนั้นได้เผยแพร่ พร้อมระบุว่า ดาราสาวรายหนึ่งมีไลฟ์สไตล์สุดหรูจนใครๆต้องอิจฉา แต่ภายหลังกลับพบว่าเป็นหนี้ธนาคาร แต่ไม่ยอมใช้จนเข้าสถานะหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล ที่ค้างชำระติดต่อกันเกิน เก้าสิบ วัน สำหรับหนี้สินทั้งหมดของดาราสาวคนนี้แบ่งเป็นก้อนแรก ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท กับหนี้สินอีกก้อน หกร้อยยี่สิบ ล้านบาท และก้อนสุดท้าย สองร้อยสิบ ล้านบาท รวมหนี้สินทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเมื่อทางธนาคารนั้นได้ทวงถามการชำระหนี้ก็ได้รับคำตอบว่าอยู่ระหว่างเจรจาหาข้อยุติกับหุ้นส่วน จากนั้นก็ยังมีข้อมูลด้วยว่าหนี้สินทั้งหมดของสินเชื่อภายใต้บริษัทเดียวกัน ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับการส่งออก มีเงินประกันอยู่ที่ สี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งหลังกระแสข่าวนั้นถูกเปิดเผยออกมาก็มีคนคาดเดาไปต่างๆนานาว่าดาราสาวนักธุรกิจคนดังกล่าวนั้นคือใคร ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคนพุ่งเป้าใส่จังๆก็คือเนย โชติกา เนื่องจากเธอเองนั้นเป็นทั้งนักแสดงและนักธุรกิจ อีกทั้งยังมีไลฟ์สไตล์สุดหรู อย่างไรก็ตามล่าสุดเนย โชติกานั้นก็ได้ออกมาชี้แจงโดยเจ้าตัวนั้นได้เผยว่าไม่แปลกใจที่ชาวเน็ตหลายคนจะพุ่งเป้ามาที่เธอ เพราะขนาดเพื่อนของเธอนั้นก็ยังส่งข่าวมาแล้วก็ถามว่าใช่คนในข่าวหรือเปล่า แต่เป็นเพื่อนของเพื่อนที่ไม่สนิท เพราะคนที่สนิทจริงๆเขาไม่ถาม เธอก็ถามเพื่อนคนนั้นไปตรงๆเลยว่าทำไมถึงส่งมาให้เพื่อนก็ตอบว่าในข่าวเหมือนว่าจะเป็นตนเนื่องจากตนทำธุรกิจ ก็ขอบอกตรงนี้เลยว่าไม่เคยติดหนี้หรือผ่อนอะไร ของที่มีทุกชิ้นมีเงินเท่านั้นถึงจะซื้อ เรียกได้ว่าซื้อสดงดผ่อน เพราะไม่อยากมีหนี้ ส่วนกับเพื่อนคนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขา สำหรับคอมเมนต์อะไรต่างๆ เนยเลิกอ่านข่าวดราม่า อ่านคอมเมนต์มานานแล้ว เพราะเราเสพแล้วอิน และจะเครียด อย่างไรก็ตามตอนนี้เงินในบัญชีก็ยังไม่ถึงพันล้าน ส่วนธุรกิจทุกตัวนั้นไม่เคยกู้เลย เริ่มต้นจากเล็กๆ ถึงแม้ว่าจะมีธนาคารหรือคนติดต่อมาให้กู้ก็ไม่กู้ ใช้เงินสดทุกธุรกิจ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ